สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องคนเล่นรถเก่าชี้เป้ารถสวยยุค 90 นะครับ รถน่าใช้งานรถในกระแส สภาพเดิมๆโรงงานเหมือนออกศูนย์เลยนะครับ สติกเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบหมดทุกจุดนะครับ สภาพคันนี้ถือว่าสวยมาก 100%เลยนะครับ ช่วงล่างดีคัสซีสวย ตัวถังรถไม่มีผุเลยนะครับ เลขเพจป้ายเติมลมยางยังอยู่ครบหมดนะครับ สภาพภายในเดิมๆโรงงานสภาพสวยมากนะครับ เอาไปใช้งานคุ้มๆกันเลยนะครับ เอกสารพร้อมโอนรถถูกต้องตามกฎหมายนะครับคำเตือนคือห้ามโอนมัดจำก่อนได้เห็นรถหรือติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรด้านล่างนะครับ รถคันนี้ตั้งราคาขายอยู่ที่ 75,000 บาทเอกสารพร้อมโอนนะครับ เครื่องยนต์ดีมากนะครับ ขับทางไกลหายห่วงน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ ถ้าใครสนใจก็โทรไปตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ